เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่น Lippo Set Critical นะครับ เออ นี่ เซตนี้เลยนะ ตีทีนี่โอ้คีเป็นแสนนะเออ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ skill เออ skill สอง skill หนึ่งดิเออ นี่เราออกรองเท้าเลยนะครับ ชิ้นแรก รองเท้าลดสถานะนะครับ แล้วน่าจะเจอกับเออตัวอะไรวะ วิวิเน็ต วิเน็ต เอาแล้วเน็ตผม โอ้จะเล่นได้ไหมนะคอยดูนะครับ ผมเจอกับอะไรเนี่ยสกัดเหรอ แล้วที่มันหายไปไหนอะออฟอะ ไปล่างสามคนเลยเหรอ โอ้โห เกินไปบางทีอะ ทำกันได้ลงคอ <laughs> โอ้โห ไปอยู่ล่างกันหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ดันป้อมได้ชิวๆนะครับ ฟาร์มสบายเลยเกมนี้ คิวเรียนน่าจะจบล่างนะครับ เดี๋ยวเราดันป้อมไปยาวๆเลย นี่นะครับ ได้ของคีชิ้นเดียวนี่โอ้โหคีหมื่นกว่าผมว่า ถ้าของเต็มนี่คีเป็นล้าน เอ๊ะฮายาเตะ เอ๊ะ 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 ทำอะไรอะนาย โอ้โห เป็นไงครับ ขนาดได้แค่รองเท้าชิ้นเดียวยังแรงอ่ะเออ ถ้าของเต็มนี่คีเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเออมีแวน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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห มาดักผมอ่ะ เกือบแล้ว แล้วผมเคลียร์คลิปเสร็จแล้วผมจะกลับบ้านเลยนะครับ วิได้นะอุ้ยไม่ได้แล้ว ไปแล้ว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 เอ้ยเอ้ย โอ้ เกือบนะ โอ้โห เกินไปบางทีอ่ะโอ้โห เกือบตายแล้ว สวย เรียบร้อยป้อมผมโอ้โห ยับอะเกมเนี่ยผมว่า สู้ไม่ได้เลยอะโอ้โห เข้าไปก็ตายอะ เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนช่วยเราหน่อย แวนน่าจะกลับแล้วนะเอ๊ยยัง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  เจอแวนทุกคนเจอแวน มันกล้าทำผมเหรออุ้ยเยอะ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  เยอะเยอะถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่นะครับแต่ว่าป้อมนี่แหกหมดแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ไหวอะเกมเนี่ย ไหวอยู่ดิเออไม่ไหวได้ไงนะ สวยเพื่อนกิลเดอร์แล้วผมดันป้อมเลยนะ ไม่ดันที่แพ้ยับอะเออผมบอกเลย วิสกัดสกัดใจเย็นใจเย็น โอ้โห ผมมาดันป้อมนิดเดียวเอง ใกล้ได้ของคีแล้วนะครับ โอ้สกัดตามผมไปทุกที่เลยอะ เฮ้ยสวยสวยสวยเพื่อนเพื่อน เอาดิเอาดิ พอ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  เดี๋ยวตาย โอ้โห กลางโอ้โห อ๋อผมลืมดู ดูอะไรอ่ะ ทีมมันอ๋อทีมมัน carry สามโอ้โห ดูเหมือนเล่นง่ายนะ แต่มาดันป้อมผมนี่โอ้โห เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอา พุ่งปิดทางโอ้โหอืม เอสคิวไม่ตายโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหมือลื่นนะครับเมื่อกี้พุ่งผิดทางโอ้โหเกิน ถ้าพุ่งไม่ผิดทางนี้เมื่อกี้โอ้โห ฮายาเตะนี่แบบ ตายอ่ะเออ มันก็ไม่ค่อยอยากจะโม้หรอกนะ ผมเป็นคนไม่ชอบขี้โม้นะ เฮ้ยเฮ้ยคิวเล่นคิวเล่น ใจเย็นเพื่อน ยับอะเกมเนี่ยบอกเลย เฮ้ยผมดักแวนเฮ้ยมันรู้ตัว เฮ้ย เฮ้ยกลางกลางเพื่อนกลางกลาง โอ้โห เกินดันป้อมเก่งเกิน ใกล้ได้ของนะครับ เอาบนอีก อ๋อป้อมแตกแล้วนะครับบน เอ๊ะนายทำอะไรเอลสุ คิดจะทำอะไรเหรอ ตายไปซะ สวย แวนหายไปไหนน่าจะอยู่บนนะครับ ไม่แน่เขาก็น่าจะกลับแล้วนะ เฮ้ยแวนแวนแวน จะมาหลอยป้อมแล้วเหรอ เกินไปน่ะจะมาหลอยป้อมอ่ะ อืม โอ้ ก็เก่งเกินอ่ะครับเออ
Nope.
ได้คีชิ้นแรกนะ คีที่แบบโอ้โห ติดคีเป็นแสนอ่ะเออเนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหม ทุกคนก็น่าจะดูไม่ทันนะเออ คีเยอะจนเครื่องบั๊กอะเออ
Nope.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดันบนเดี๋ยวผมดันบนเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวป้อมบนนั่นเนี่ย ดันดัน สวย หายไปไหนโอ้ยไปบนไปบน เพื่อนเพื่อนถอยเพื่อนเพื่อน สวยเอาในป้อมได้ไหมเนี่ย เออ ไม่หิวนะครับไม่หิวครับกินข้าวแล้วครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลยอุ้ย ได้ไหมอะ เอาดิเอาดิผมเอาแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยเออ เอออย่างงี้ดิแลกไปดิเออ อ้าวเพื่อนโอ้ไม่ถอยอ่ะ โอเคได้ของชิ้นที่สองแล้วนะครับ อุ้ยบนบน สวยเพื่อน กำลังไปกำลังไปรอก่อนใจเย็น เฮ้ยไหวไหวนะไหวนะเอาดิจบได้นะ มาดิมาดิเออ เอาคิวเลนคิวเลน อุ้ยหายตัวเฮ้ยมาดิ เออ สกัดเฮ้ยพุ่งผิด เฮ้ย เฮ้ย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 เออ อุ้ย ก็เก่งเกินธรรมดาไม่ต้องชมนะเพื่อน
Nope.
เอาป้อมป้อม เฮ้ยหิวป้อมอ่ะ เฮ้ยจบไม่ได้เนี่ยมันเกิดแล้ว เดี๋ยวถอยก่อนนะ อุ้ยอุ้ยเอลสุเกินบางทีอะ นี่นะครับจะออกชิ้นนี้ต่อเลย อุ้ยคิวเลนคิวเลนเฮ้ยเอาดิได้เนี่ยได้เนี่ยเออ เอาดิเออ อันตีหมดแล้วนะครับ เฮ้ยแวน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 หิวอ่ะ หิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ แข็งอือ คำนวณไว้หมดแล้วทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะเออ
Nope.
ก็คำนวณไว้หมดแล้วนะ เฮ้ยจบได้เนี่ยเพื่อน โอ้โห ตอนแรกนี่ป้อมแบบยับเลยนะ เฮ้ยได้ของชิ้นนี้แล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกินบางทีอะ โอ้โห จบได้ไหมน่ะ ไม่ได้นะ เฮ้ยบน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 ทุกคน บน ได้เนี่ยได้เนี่ย เอาดิเออหนีหมดเลยอ่ะ มันกลัวผมนะ ขี้อ่ะผมดูดิเห็นไหมเห็นไหม โอ้แสนกว่าเมื่อกี้เห็นไหม โอ้ มันบั๊กนะครับเลยมองไม่เห็นอ่ะเห็นผมคนเดียวอ่ะ เออ เอาดินี่นี่เอาดิเอาดิครับบ่อเลยอ่ะ เอาดิเอาดิ คาบ่อเลยนะโอ้โห
Nope.
ขี้ทีหน้าสั่นนะบอกเลยอ่ะ จบเลยจบเลยเพื่อน สวย โอ้โหขี้แบบ โอ้โบเบ้อะเออ เป็นแสนเป็นล้านนะเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน เออ เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับ ว่า damage จะเท่าไหร่ ดูนะใครได้ เอ็ม วี พี ใคร โอ้โหเอรันดอร์ ผมก็เกือบได้ เอ็ม วี พี นะ นี่ดูดิ คิวแปดนะ โอ้จริงๆผมจะเล่นไม่ตายแล้ว ผมอ่อนให้ทีมตรงนั้นเฉย
Nope.
ๆนี่ดู damage นะครับหกเท่าไหร่อะหกหมื่นเออ หกหมื่นสองพันนะครับ โอ้ ก็ ฝีมือล้วนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ